อ่าเรามาอัดคลิปกันดีกว่านะแซลมอนเนาะ แซลมอน แซลมอน แซลมอนยู เฮ้ย
เย่เย่เย่
ยู มาอัดคลิปกันดีกว่าน้อง
อืม
เมื่อวานเซน
จัดเลยเหรอ
เมื่อวานน้องเซนมาเยี่ยมหาในมาเยี่ยมหาในเกมครับ ลูกสอง <laughs> มีลูกแล้ว
ไปพิมพ์เหี้ยเออ กูไม่ปั๊มมันนะกูเลิกปั๊มไอ้สัตว์
หนีไม่พ้นเหมือนเดิมครับผม หุ่นยนต์อีกแล้วครับ ซึ่งก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณสามทุ่มสิบห้าตอนนี้ อืม เอ้าเหี้ยเนี่ยไม่ได้กดเลยจบละ เอ้าเด้ง อ๋อมันกดไว กดมากดกลับไม่โกงครับ อ๋อกูว่าแล้วทำไมมาถึงรีบกดจังเลยเพราะมันมีไอ้ปืนเม็ดถั่วนี่มา เฟียงระเบิดหมูตะกำลัง ออดแอดออดแอดว้า ถึงก็มีค่ากับมึงเว้ยมา ถึงน้ำมือถือมีเจ็ดเก้าอือ อือ โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยไหวตัวนึงไอ้พวกหน้าเม็ด มาลูดหน้ากู เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกหกหก อันระเบิดไปเยอะๆ หุ่นยนต์ชอบ
เต้นเล่นด่านอะไรวะ
ด่านโศกไม่ได้โศกแต่เปลี่ยนแล้วเอามาเล่นเหตุการณ์หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกัน
หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะ
โอ้โหมันเอาปืนนั่นน่ะที่มันมีสองนัดปืน ปืนจออ่ะแหละเฮียหุ่นโปล็อก โอ้โห โอ้โหดูปืนแม่งโคตรเกรียนเลย นั่นแหละ ไว้เหลือลูกกูเว้ย ขอแล้วกัน โอ้โห โคตรแรง แรงแบบหาที่ติไม่ได้เลย ถ้ามีเล่นในโหมดบอมนี่กูต้องพูดคำเดียวว่าผู้ประสงค์
ไปตรงเหี้ยเหี้ยเลย
ดูแม่งยิงทีละห้าตัว อืม อ้าวดู ตีอะไรวะ พี่ เหี้ยหลบก่อน นี่ ลูกหนึ่งคิว โอ้เท่อย่าบอกใครเลยทีเดียว แล้วก็จบไปหนึ่งห้อง มันนอกตัวไก่มาเล่นเลยวะ
เฮ้ย อ้าวด่ากูไก่เหี้ยหนึ่งหนึ่งกูได้ไปสร้างห้องไป
เดี๋ยวร้องอีกอะ วันนี้เราจะมาบรรยายแคนอะไรดีง่ายบอกดิ
ไม่บรรยายเหี้ยกูไม่มีเวลา
ไปไหนวะ ซื้อเวลาต่อสองบาทมา ไม่รู้จะเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้เบื่อวะ เล่นอะไรดีวะเนี่ย ว่าเราหาปืนที่มันเก่าๆมาเล่นเถอะกูว่ามันน่าจะสนุกดีนะเว้ย เดี๋ยวนี้ปืนใหม่มันเยอะมันทำให้คนลืมปืนเก่าๆที่มันแบบพีๆอ่ะ แบบพวกเลื่อยเงี้ย ขวานเนปาลเนี่ย แบบเราต้องอนุรักษ์ความเป็นเอ็กช็อตอยู่เหมือนเดิม เนี่ยอาวุธเก่าๆอ่ะง่อยฟังกูดิเพื่อน เนี่ยมันอาวุธเก่าๆเนี่ย โคตรเจ๋งเลยบอกให้ ถ้าเล่นเป็นนี่นะ บึ้มเลย อาวุธเก่าๆอ่ะเนี่ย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 อันนี้เนี่ยเก่าๆเก่าๆเงี้ยโอ้สุดยอด เนี่ยเก่าๆนี่ขาดไม่ได้เลยต้องมาบอกนี้ เก่ามาก อืม โอ้ย เล่นอะไรดีไหมเนี่ย อืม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  ดูหลอดสัตว์เลี้ยงหน่อย เฮ้ยสัตว์เลี้ยงยังไม่มีอาการกระตุก มาดูที่รถหน่อยครับ อืม เติมน้ำมันดิ เฮ้ยกดไงเติมน้ำมันวะอืม เฮ้ยไม่ต้องปลดล็อกหรอวะเนี่ยเติมน้ำมัน <laughs> เติมได้เลย ไม่ <laughs> ต้องปลดล็อก ใส่แว่นใส่แว่นนะ มันทำอะไรวะ
นั่งฟังเพลง
อ๋อ วันนี้ไปฝึกงานแล้ววะฝึกอยู่อาทิตย์หนึ่งอะ เขาให้ฝึกเพิ่มมาอะไรก็ไม่รู้ ต้องเพิ่ม เพิ่มห้าถึงห้าโมงแล้วก็กลับบ้านมา ไปช่วยแม่ทำงานเนี่ยเล่นอีกทีดึกเลยโห ทีนี้ ตัดคลิปดีกว่า เดี๋ยวไปอัพก่อน แต่ว่าเมื่อวานไอเซนมาเที่ยว มาหา มาพร้อมกับข่าวดีเลย <laughs> ลูกเพิ่งเกิดได้สองอาทิตย์ <laughs> เป็นสมุไรพ่อลูกอ่อนแล้ว ไม่ให้มีใครอยู่เตียนเลยวันเนี้ยไอเตอร์ไปตายไหนไม่รู้ เตอร์มึงอกหักใหม่ๆร้อน
ทำไมทำไม
ๆเลิกกับแฟนมาแล้วนี่
อืม
อืมไม่ขอเป็นว่าเรื่องนี้ไม่ออกอากาศแล้วกัน
ดีดีดี
<laughs> โอเคถึงออกอากาศแล้วคนดูประมาณสามวิว <laughs> ไปละ จุ๊บจุ๊บ